สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 นะครับ จักรีวันหยุด วันนี้จะลงไปทำกรงเต่านะครับ เจ้าซูโกต้าครับ ชื่อมีโชคนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูมันครับว่าตื่นหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเจ้ามีโชคมันตื่นหรือยัง เมื่อคืนมีโชคนอนอยู่ในบ้านนะครับ เพราะว่ากรงยังไม่เสร็จ เจอแล้วครับไอ้มีโชค ไอ้มีโชคมันตื่นแล้วครับ มีโชคตื่นแล้วครับ สงบเสงี่ยมอยู่ มีโชค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกรงให้เจ้ามีโชคต่อ อันนี้เป็นอ่างวัดไซส์ปลาคาร์ฟครับ ไว้ชั่วคราวเจ้ามีโชค นี่เมื่อวานผมทำโครงไปแล้ว เดี๋ยวนี้เราเชื่อมต่อ กว้างเมตรหนึ่งครับ ยาวประมาณเมตร 80 กว่า ว่าเนื้อที่บ้านมันจำกัดครับ ตรงนี้จะเป็นประตูออกครับ เวลาเปิดแล้วเขาจะเดินออกมาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองเชื่อมกันต่อครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ บ้านน้องเต่าซูคาต้า เจ้ามีโชค นี่ครับ เวลาก็ ฉีดลงร่อง ระบายได้เลย กว้าง1 เมตร ยาวเมตร 80 กว่านะครับ นี่ ประตูนะครับ สำหรับเปิดให้ ออกมาเดินเล่น ตอนนี้ชิโร่เข้าไปแทนครับ วันนี้เราก็ปล่อยให้สีแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาเต่ามาปล่อย กรงเจ้าเต่า ซูคาต้า หรือชื่อว่า เจ้ามีโชค ส่วนเจ้ามีโชคก็มาอยู่ในอ่างก็ไซปลาคาร์ฟ ชั่วคราวไปก่อน พรุ่งนี้ ค่อยเข้าบ้านใหม่ โยก โยก เดี๋ยวไม่สนใจ กินแต่ผักทั้งวัน เสร็จเรียบร้อยนะครับกรงเจ้า มีโชค ทำไป2 วันเมื่อวาน วัน อาทิตย์วันที่5ขึ้นโครงวันนี้ก็ เชื่อมจน ให้เสร็จนะครับแล้วก็ทาสี ได้พ่อกับแม่มาช่วย ก็ใช้งบไป มีของ ที่บ้านไม้อยู่ด้วยนะครับก็มาสะสมเอามาทำมารวมๆทำ ซื้อของเพิ่มไปน่าจะหมดไปประมาณสัก500 กว่าบาทนะครับ โดยไป500 กว่าบาทนะกรงเจ้ามีโชค แล้วก็ เชื่อมเอง แต่ว่าก็แสบหน้าเหมือนกันครับโหหน้าแบบ ล้างหน้าที่แสบเลยครับตอนนี้ ก็ลองดูครับเผื่อ ใครเลี้ยงเต่าซูโคต้า ในบ้านแบบผมครับ เนื้อที่มันก็ไม่เยอะมากเราก็ต้อง จำกัดเนื้อที่เขาให้เขาอยู่ในที่ของเขาครับไม่งั้นเดี๋ยวก็เดินขี้ ไปทั่วบ้าน <laughs> แล้วกลัวจะตกบ่อปลาคาร์ฟด้วย ครับ มันก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้ ให้เจ้ามีโชคมันใหญ่ๆแล้วก็ค่อยถ่ายมาดูกันใหม่ ว่ามันโตไวขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ